อืม
ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยันดวงมหาลาภนะครับ
ครับ
ก็คือพิมพ์นี้ก็จะเด่นในเรื่องโภคทรัพย์
ครับ
เด่นเรื่องมหาลาภเด่นเรื่องมหาทรัพย์
อืม ครับ
หาเงินหาทองมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู
อืม
จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเด่นมากๆโดยสรุปแล้วอ่ะหัวเสือหันข้างรุ่นมหาลาภเนี่ย
อืม
ก็ได้แรงบันดาลใจจากป่าชัยผู้สร้างที่สร้างรุ่นเหนือดวงเสือนอนกินนะครับที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ
ประสบความสำเร็จมาแล้ว ครับ
จัดพิธีทั้งสิบวาระนะครับน่าจะสิบเอ็ดได้นะถ้าจำไม่ผิด
อืม อ่าครับ
สิบเอ็ดได้เลยซึ่งมันทำให้เราเห็นตัวอย่างอยากเดินตามรอยเขา
ครับผม
เราก็ไปปรึกษาเขานะครับเนี่ยครับป๋าผมได้มีโอกาสถวายงานพระอาจารย์ประสูตินะครับ
ครับ
แต่เป็นเครื่องรางนะครับไม่ใช่หน้าพระอาจารย์
อืม อืม
ก็มีคำสั้นๆนะครับที่แกถามผมโดยตรงเลย
ครับ
ก็ถ้าพูดกันแบบภาษาเหมือนแบบพี่กับน้องคุยกันคือแบบ
อืม จะสร้างเอาชื่อ
เขาเขาก็ถามว่า
หรือเอาเงิน
จะสร้างเอาชื่อหรือว่าอยากได้เงิน
อืม
เราก็ตอบไปโดยแบบไม่คิดเลยว่าเอาชื่อก่อนแล้วกันครับ
ครับ
เพราะคิดว่าถ้าเอาชื่อก่อนเดี๋ยวเงินก็คงตามมาเองแต่ถามว่าจะตามมาไหมไม่รู้
อืมอืม เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่าการสร้างพระครั้งนี้จะได้เงินได้ทองได้กำไรหรือร่ำรวยแต่หนึ่งอยากจะถวายงานพระอาจารย์ประสูติ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะ
แล้วก็อยากจะทำวัตถุมงคลดีๆสักรุ่นหนึ่งให้คนได้
ใช่ครับ
ได้เช่า
แน่นอนครับ